ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากร พุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตปกรณ์พุทธเกตครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ TwoToneTalk ค่ะ
Two Tone Talk เวอร์ชัน Yellow
อ้าว <laughs> ก็ยังเป็นควันหลงการไปดูคอนเสิร์ตนะ เดี๋ยวคุณผู้ฟังจะงงอะไรทูฉบับ yellow
อืม
เหลือง
หนังหนังสือปกเหลือง
ๆหนังสือเดียว <laughs> นะ ก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือวันนี้จะมาชวนพูดคุยเรื่องการดูคอนเสิร์ต
ไม่ได้มีอะไรคือคุณพลอยแค่อยากจะเอามาอวดนะครับ
ไม่ได้ว่าอย่างนั้น
ไปดู Coldplay มา
อ่าวงดนตรีเป็นวงดนตรีจาก
แล้วก็จะมาอวดให้ฟัง
ประเทศอังกฤษนะ ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังแบบเคยได้ยินชื่อบ้างหรือเปล่าเล่นเย็น
เน้นเย็น
โคเพลนะ ก็เป็นวงที่แบบว่าอยู่ในอยู่ในอุตสาหกรรมดนตรีมาอย่างยาวนานนะอัลบั้มแรกที่เขาออกคือปี สองพัน
โอ้ช่วง millennium พอดี
ก็ ใช่ยี่สิบเท่าไหร่ละยี่สิบสี่ปี
โคเพลนี่เป็น alternative ไหม
บอกไม่ถูกก็เป็นเขาก็ว่าเป็นร็อกเป็น
หรือเป็นร็อกธรรมดา
alternative เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็
อ่า
ก็ดิฉันก็ฟังมาแบบไม่รู้ชองหรืออะไรเราก็ฟังฟัง
คือก็ชอบฟังแล้วชอบแหละแต่ไม่ไม่ได้
เปิดอย่าโปรดอย่าถามนะ
ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าต้องเป็นดนตรีแนวไหน
อ่ะ ก็เป็นเหมือนหนึ่งในศิลปินที่แบบเราชื่นชอบ
อ่า
ทีนี้ก็เขามีโอกาสมาเล่นคอนเสิร์ตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเพราะว่าถ้าอ้างอิงจากการออกเทปเนี่ยก็คือครบครบสัปดาห์หนึ่งพอดี
ครับ อืม
นะซึ่งก็ตอนแรกเนี่ยเห็นว่าจะมาแค่หนึ่งวัน ปรากฏว่ามีการเรียกร้องนะให้เปิดให้เปิดรอบเพิ่มก็เลยเป็นสองรอบก็จะเป็นเสาร์และอาทิตย์เสาร์และอาทิตย์
อ่า เดี๋ยวย้อนย้อนความนิดนึงเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะงงว่าทำไมต้องต้องคุยคือเบื้องต้นเนาะเป็นวงดนตรีที่คุณพลอยชื่นชอบแหละอ่ะพูดตรงๆแล้วมันน่าจะมีอะไรที่
อ่ะ อ่ะ อ่า ไม่ใช่แค่นั้นแต่จะมาเล่าให้ฟังว่า
เออมันน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจในคอนเสิร์ตนี้
รอก่อนสินะรอก่อน
เกริ่นนี่คือเกริ่นไง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวคุณผู้ฟังปิดไปเลยบอกว่าฉันไม่รู้จักวงนี้จะมาชวนดูว่าเขาทำคอนเสิร์ตยังไงให้รักโลก
เออ อ่า
นะซึ่งก็เป็นประเด็นที่เราสองคนก็เคยนำเสนอมาอยู่เป็นเนืองๆ
พยายามพูดบ่อย
เป็นระยะระยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยายามลดการใช้ขยะพลาสติก
ๆครับ
จำได้ไหมที่เราเคยคุยกันเนาะเรื่องของโลกร้อนตอนนี้ก็เป็นโลก
อืม โลกเดือด
โลกต้มเดือด
เออ
<laughs> global boiling
ซึ่งเมื่อเช้าเมื่อเช้าถ้า
นะ เป็นไง
เอ่อเราอัดรายการวันที่แปด
บอกได้ใช่ไหม
กุมภา
บอกได้เหรอ
บอกได้สิ
อ้าวโอเคโอเค
แต่เมื่อเช้าเนี่ยถ้าใครตื่นเช้าๆมาถ้าจำได้ก็คือ
อ่า
หมอกนี่ลงมาแบบ
อ่า
หนาอีกแล้ว
ดิฉันก็เช็คดูนะว่ามันไม่ใช่ฝุ่นเพราะว่าเห็นมองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันปกคลุมเลยอ่ะ
เออ อ่ามันมันดูฟุ้งไปหมดเลย
คือดูรู้ว่าฟ้ามันไม่ใสใช่
แล้วผมออกไปเช็คเหมือนกันว่ามันยังมีแบบละอองน้ำเปียกๆอยู่มันก็เลยคงเป็นหมอกแหละ
อืม อืม
แต่ละสายๆมาเนี่ยไม่หมอกก็แหละ
อืม
น่าจะฝุ่น
ตอนนี้ไม่แน่ใจต้องเช็ค แต่ตอนนี้คันตามาก <laughs> อยากเกาเหลือเกิน
เลือกไม่ออกเลย
ไอ้เรื่องฝุ่นนั่นก็เรื่องนึงเนาะอ่ะทีนี้กลับมาที่คอนเสิร์ตนิดนึงก็มีโอเคมีโอกาสได้ไปดูนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ประทับใจแน่นอนนะคะ แล้วก็เท่าที่เอ่ออ่านจากรีวิวหรืออะไรเนี่ยนะก็คิดว่าก็ตามเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ
นานไหม ยาวไหมคอนเสิร์ต
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงอันนี้คือจัดที่ไหน
เล่น สนามราชมังกีฬา
ราชมังคลากีฬา
และราชมังคลากีฬาสถาน
มั่วหมดแล้ว
<laughs> สนามราชมังคลาก็ถูกแล้วไง
โดนไหม โดนไหม
โดนคืออะไร
คนไปสนามราชมังคลาเนี่ยต้องมีการเซ่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะโดนไหม
อ๋ออะอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งจริงๆแล้วอันนี้ได้อีกตอนนึงนะแต่ว่า
ก็ยังก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
เขาได้อ่านจากกระทู้เนี่ยว่ายังมี
อ่า
นะแต่ว่าอันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวอาจจะขอชวนพูดคุยช่วงท้าย
อ่า ได้ได้ได้
ของรายการแต่ว่าสำหรับช่วงเนี้ยสัปดาห์นี้จริงๆอยากมาชวนพูดคุยว่า
ครับ เรื่องดี
เรื่องอ่ะก็ก็ได้เรื่องของ <laughs> เรื่องของวงดนตรีเขานะที่เขาพยายามจะแบบเหมือนกับว่าอยากจะทำคอนเสิร์ตที่ไม่
ๆ เออเรื่องดีๆ รักโลก
ที่อ่าที่ใช้คำว่ารักโลกแล้วก็ไม่เบียดเบียนโลกมากนักซึ่งแน่นอนในความเป็นจริงเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกที่จะแบบให้รักโลก
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมีหลายองค์ประกอบในการทำคอนเสิร์ตเนาะแต่ทีเนี้ยย้อนขอย้อนความนิดนึงนะเขาบอกว่าวงเนี้ยเคยประกาศดิฉันจำได้ว่าตอนปี
ครับ
สองพันสิบเก้า ก่อนช่วงโควิดเนี่ยเขาเคยประกาศว่าเขาจะไม่เล่นคอนเสิร์ตแล้วถ้าเขายังไม่สามารถหาวิถีหรือวิธีในการที่จะทำคอนเสิร์ตให้มันแบบรักโลกมากจริงๆเราก็ตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยจะประกาศยกเลิกการเล่นคอนเสิร์ตเลยเหรอถึงขั้นนั้นเลยเหรอแบบ
อ่า อืม อ่า จะไม่จัดเลยเหรอ
จะไม่จัดเลยเหรอสักนิดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาแบบเขาแบบรู้สึกว่าคงคงเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบถึงจุดที่มีความรู้สึกว่ามันมันมากเกินไปในการที่จะจัดคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าคุณผู้ฟังอย่าลืมว่าเขาก็อยู่ในแวดวงมาตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันเพราะอัลบั้มเขาออกเขาก็เดินสายทำทำทัวร์ตลอดเนาะแล้วก็
ครับ อืม
จนกระทั่งสิบเก้าปีต่อมาเขาคงเห็นอะไรมาเยอะเขาก็เลยประกาศบอกว่าเขาขอยกเลิกแป๊บนึงก่อนนะแบบพักเพื่อไปหาแนวทางเขาใช้คำว่าไปพักไปหาแนวทางการทัวร์คอนเสิร์ตที่ยั่งยืน
อืม อ่า อ่า
ดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างผลกระทบทางบวกให้กับสังคม
อืม
อันเนี้ยบทความนี้มาจากเอ่อเว็บไซต์ urban creator dot
ครับ
co นะคะถ้าคุณผู้ฟัง search เข้าไปก็จะเจอนะชื่อบทความเขาชื่อว่า Coldplay วงป๊อปร็อกจากอังกฤษที่ทัวร์คอนเสิร์ตสุด green และผลักดันความยั่งยืนแบบรอบด้าน
อ่า ครับ
อ่าดิฉันก็ว่าก็รอรอข่าวจะมาว่าเออเดี๋ยวถึงเวลาในท้ายที่สุดแล้วน่าจะกลับมาแหละแต่ไม่รู้เมื่อไหร่
อืม
ปรากฏว่าปีนี้สองพันยี่สิบสามก็คือเขากลับมาทัวร์คอนเสิร์ตก็คือปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตอีกครั้งนะก็คือภายใต้อัลบั้มใหม่ของเขาที่เขาเพิ่งออก
ครับ
นะคะก็ชื่อเขาชื่อใช้ชื่อว่า Music of the Spheres นะเป็น World Tour ปีที่แล้วเนี่ยไปแถวฝั่งยุโรป
เนี่ยไอ้ไอ้
แล้วก็
Music of the Spheres เนี่ยผมผมก็เคยเห็นภาพใน TikTok อ่ะหรือแบบใน YouTube ไม่แน่ใจอ่ะ
ว่ามีคนมาไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหม
คือเขาเขาทำเป็นโดม สามมิติอ่ะซึ่งมันสวยมากเลยนะ
อ๋อของนี่
แต่ว่าที่เนี่ยพอพอบอกว่ามันเป็นภาพ
พอ
open เนี่ยก็เลยก็เลยยังนึกภาพไม่ออก
อ่าใช่อันนี้มันเป็นอันนี้ที่ไปก็คือสนามสนามที่เป็น
สนามราชมังคลา
outdoor
อ่า
สนามนอกนอกสถานเขาเรียกอะไรพื้นที่เปิด
เป็นที่เปิด
นะทีเนี้ยก็เลย เขาก็เลยเหมือนกับว่า พอสองปีผ่านมาปีสองพันยี่สิบสามเขาก็เลยตัดสินใจที่จะ ทำคอนเสิร์ตอีกครั้งนะแต่ก็ยังคงมีเป้าหมายที่จะเขาเรียกว่าปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เป็น net zero ซึ่งก็ไม่รู้ในความเป็นจริงอ่ะมันทำได้มากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็มีแนวทางที่ส่งเสริมความยั่งยืนอีกเพียบเลยทีนี้มาดูกันว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะเขาบอกว่าดิฉันชอบหัวข้อเขามากเลยเขาเขียนว่า
ครับ อื ม
it it was all green not yellow
อ่า
คือ คือวงเนี้ยเขาดังจากเพลงที่ชื่อว่า yellow สีเหลืองเสร็จแล้วในหัวในบทความเนี่ย
อ่า ให้มันเขียวไม่ไม่เหลือง
เออในบทความแล้วบอกว่ามันไม่ใช่เหลืองแล้วนะมันเป็นสีเขียวเขาบอกว่าเป็นทัวร์คอนเสิร์ตที่รักโลกและปล่อยคาร์บอนต่ำ
<chuckles>
สุดๆต่ำยังไงเขาบอกว่าใช้พลังงาน
อืม
มีแนวทางในการใช้พลังงานหมุนเวียนแนวทางปฏิบัติที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็ ดักจับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เขาบอกว่า เอ่อ มีมีมีเหมือนเหมือนกับว่ามีการเอ่อ คำนวณและว่าคอนเสิร์ตเขาเนี่ยมีการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้อย่างน้อยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพยายามไม่ใช่คำนวณมีความพยายามตั้งเป้าเอาไว้นะคะเมื่อเทียบกับทัวร์อื่นๆที่ผ่านมาของเขาใช่แล้วก็มีการเตรียมงานนานถึงสองปี
อืม ที่ผ่านๆมาใช่ไหม อ่า
ซึ่งแบบโอ้โหปกติอ่ะแน่นอนแหละคอนเสิร์ตมันต้องใช้เวลาเตรียมงานเนี่ย เตรียมงานนานอยู่แล้วแต่อันนี้อาจจะต้องบวกเรื่องของความตระหนักถึง เรื่องของการลดลดการปล่อยก๊าซก๊าซ
ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่การขนส่งเนี่ยก็คือไปเป็น partner กับ ดี เอช แอล นะ support การเคลื่อนย้ายอุปกรณ์และวัสดุต่างๆนะคะสำหรับติดตั้งเวทีได้แก่การใช้เครื่องบินที่ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพ
อืม
biofuels นะยานพาหนะพลังงานไฟฟ้า อันนี้น่าสนใจมากเลยนะไม่รู้ว่า
อ่า
ดี เอช แอล ที่มาถึงที่บ้านเราอ่ะเป็นรถ เป็นรถยังไงหรือว่าเครื่องบินที่มาเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่ามันไม่มีข่าวออกแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ที่
อืม
Coldplay เขาประกาศว่าเขาจะทำแบบนี้เนาะแล้วก็เออ
คือในภาพเขามีรถ truck มีรถ truck ใหญ่ๆแต่ว่า
ใช่ ใช่เดาว่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าหรือเปล่า
อันเนี้ยจริงๆแล้วก็คือรถพลังงานไฟฟ้าแต่ว่าไม่รู้ว่ามาถึงเมืองไทยอ่ะมันมีรถทรัคนี้มาหรือเปล่าเพราะว่าก่อนที่เขาจะมาเมืองไทยอ่ะเขาหยุดที่สิงคโปร์ไง
เหรอเป็น truck เลยเหรอ โอ้โห อ่า
อ่าแต่ว่าแต่ใบอ่าขอโทษนะตั๋วคอนเสิร์ตที่ดิฉันได้เนี่ยส่งมาจาก ดี เอช แอล คือคือไม่รู้ว่าไอ้กระบวนการทำงานเขาเนี่ยมัน
อืม คือเขาใช้เขาใช้โลจิสติก
แบบ
นี้ตั้งแต่แรกเลยไหมใช่ไหมอืม
อ่าใช่แต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้โลจิสติกของ ดี เอช แอล ซึ่งเน้นไปเรื่องของ
ระบบ
การใช้พลังงานไฟฟ้าการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพนะแล้วก็รถบรรทุกที่ขับเคลื่อนด้วยขยะอินทรีย์
อ่า ครับ
อันนี้น่าสนใจมากขับเคลื่อนด้วยขยะอินทรีย์คือไม่รู้ว่ามันทำยังไงไงแต่ว่า คือในในในบทความเนี่ยเขาไม่ได้บอกละเอียดแต่ก็
คือเรียกได้ว่าลดคาร์บอนกันตั้งแต่ขั้นตอนการส่งตั๋วเลย
การ การอ่าใช่นะคะแล้วก็บอกว่าเอ่อตัวสมาชิกในวงและทีมงานก็มีการวางแผนการเดินทางล่วงหน้าอย่างรอบคอบนะเพื่อลดการเดินทางโดยเครื่องบินให้ได้มากที่สุดนะถ้าไปดูรูทการเดินทางเนี่ยก็เหมือนอย่างของเราเนี่ยก็คือต่อจากสิงคโปร์แล้วจบจากของเราเนี่ยเป็นประเทศสุดท้ายในเอเชียเขาจะกลับไปก่อนกลับไปพักที่อังกฤษที่บ้านเขาแหละเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงกลางปีเนี่ยเขาจะเริ่มทำ
ครับ อา
World Tour อันเนี้ยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะอันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเขาจะกรีนไปได้มากถึงขนาดไหนแล้วประสบการณ์ที่ดิฉันเจอคืออะไรบ้างเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม อาร์ เอ็ม ยู ที ที Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ TwoToneTalk นะคะ
ครับ
วันนี้มาชวนไปดูคอนเสิร์ตนะที่เละไปดูมาแล้ว
อาไปดูมาแล้ว
<laughs> เอาใหม่
มาเล่าให้ฟัง
มาเล่าให้ฟังว่าว่าเกิดความประทับใจอะไรบ้าง
แต่จริงๆจริงๆอันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็น role model ของการจัด
อีเวนต์ใช่
อีเวนต์ ในอนาคตได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ ได้เหมือนกันนะก็เป็นคอนเสิร์ตที่เขาเคลมนะเหมือนกับว่าเขามีเป้าหมายตั้งใจไว้ว่าจะอ่าเป็นคอนเสิร์ตที่ green ที่สุดและลดการใช้ก๊าซหรือว่าลดการปล่อยก๊าซที่เป็นก๊าซเรือนกระจกทั้งหลายนะคะให้ได้มากที่สุดนะก็เริ่มจากการขนส่งนะเขาบอกว่าไอ้รถรถที่ใช้ในการขนส่งเดินทางเนี่ยนะก็จะมักจะใช้เป็นพวกยานพาหนะไฟฟ้านะเป็นพลังงานไฟฟ้านะแล้วก็ตัวสมาชิกเองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต้องเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยก็จะเลือกเดินทางด้วยสายการบินพาณิชย์ดิฉันช็อกเลยนะคือถ้าเดินทางด้วยสายการบินพาณิชย์แล้วดิฉันขึ้นอยู่
ครับ
<laughs> ไปก็อยู่ลำเดียวอะเข้าตั้งสี่คนที่ดิฉันคงแบบ
อ่า
กรี๊ด <laughs> เขาบอกว่าถ้า
อาจจะติดหนวดว่าอาจจะอาจจะติดหนวดใส่ปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็อาจจะมีบางกรณีที่ก็ ติด อะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ก็คือก็ลองเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพยายามที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินนะให้ได้น้อยที่สุดเพราะว่าปกติเอ่อนักดนตรีถ้ามีชื่อเสียงมากๆนะก็มักจะบินแบบบินเป็นเครื่องบินของตัวเองอะ
อืม
เหมาลำไปนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเดินทาง
ซึ่งกลุ่มนี้ก็น่าจะอย่างนั้นไหมหมายถึงเขาน่าจะมีแหละ
นะคะ ก็ควรต้องเป็นเพราะว่าเขามีทีมงานนะเดานะคือเขามีทีมงานมีสตาฟอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องไปกันทั้งหมด
อ่า แต่ยังไม่ยังไม่เขาเรียกอะไร hardcore ขนาดกูต้าเทนเบิร์กใช่ไหม
อ๋อที่แบบนั่งเรืออะไรที่เราเคยคุยกันเนาะ
นั่งเรือ
<laughs> เขาบอกว่าถ้าจะต้องเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยนะเพื่อเป็นการลดการสร้างมลพิษจากการบินเนี่ยเขาบอกว่าวงดนตรีก็พร้อมที่จะจ่ายค่าบริการเพิ่มเติม
อืม อ่า
นะคะเพื่อใช้เขาใช้คำว่าเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนเป็นเหมือนว่า ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า เอส เอ เอฟ ดิฉันก็เพิ่งเคยได้ยินเนาะเหมือนกับว่าต้องต้องจ่ายเพิ่ม
เออมันมีให้เลือกด้วยเหรอ จริงเหรอ
เออ
ทำไมล่ะทำไมกลายเป็นว่าคน
คนที่จะ
นั่งต้อง
คนที่จะเออนั่นน่ะสิ
ต้องจ่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเหรอ
อันนี้ก็อาจจะงงนะ
ทำไมวะ
ก็ เออเขาบอกว่า เมื่อเป็นการเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ใน ในวงเนี่ย วงดนตรีเนี่ย จับมือกับบริษัท Nest Neste นะคะ บริษัทที่ผลิต
อ่า
เอส เอ เอฟ เนี่ย ที่ทำจากขยะและสารตกค้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เท่าที่อ่านเนี่ย เหมือนกับว่าตัวขยะตัวนี้มันจะเป็น เป็นเชื้อเพลิงที่เอามาใช้ในการบิน อันนี้ อันนี้ก็คือเหมือนเราต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็แล้วกันของวงดนตรีที่จะแบบอยากจะเดินทางให้มันกรีนจริงๆนะคะอีกทีหนึ่งก็คืออาจจะต้องถ้าเกิดอยากจะไม่
อืม
ไม่เดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยมันก็คงเดินทางด้วยทางอื่นมันคงลำบาก มันก็คงเหนื่อยเนาะ ฉะนั้น
มันเป็น World Tour ด้วยอ่ะ
เออ ใช่นะคะ แล้วก็มีการใช้การแสดงนะ ที่ใช้พลังงานหมุนเวียนแล้วก็พลังงานจากแฟนเพลง
อืม
คือใน ใน stage เขาส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเขาจะมีเหมือนเป็น
พลังงานจากแฟนเพลง
dance floor
อ๋อ
อ่า ให้คุณผู้ฟังเนี่ยมาขยับ
อ่า
แล้วก็เก็บพลังงานไว้ไปเป็นตัวจ่ายให้กับ
อ่า
ไม่ได้ให้กับ stage หลัก แต่มันเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า stage C คือ stage รอง
อ่า
คือ stage หลักเขาจะเป็น A กับ B ก็คือ
ครับ
stage อันใหญ่ที่ทุกคนมองเห็นแล้วตัวตัววงเนี่ยนะคอนเสิร์ตจะมี
อืม อืม
stage เล็กๆ อีกอันหนึ่งที่เอาไว้สำหรับให้วงดนตรีเล่นเป็นอะคูสติก เรียกว่า stage C
อ๋อ
ซึ่ง stage เนี้ยไฟที่ได้เนี่ยก็คือจากการที่เป็น
ใช้
ใช้
การสะท้อนจากผู้เล่นเว้ยผู้ชม
การ dance ของผู้ฟังของคนที่ไปฟังในคอนเสิร์ต
อ่าอ่าอ่า อารมณ์อารมณ์อาจนึกภาพตามก็คืออารมณ์เหมือนกับปั่นจักรยานเพื่อให้ไฟมันติดอ่ะ
ซึ่ง ซึ่งในคอนเสิร์ตมีการปั่นจักรยาน
โคตรเจ๋งเลย
นะ
เออนอกจากเป็นเวที dance แล้วยังมีแบบปั่นตรงๆด้วย
ใช่มีปั่น ปั่นเลยค่ะ ปั่นเพื่อเก็บกระแสไฟแล้วแล้วก็เอาไปเล่นใน
อ่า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 
stage สี่
โอ้โห
นี่ก็
แฟนแฟนเพลงออกมานี่ร่างกายแข็งแรงเลย
อันนี้มันแค่ไม่ ไม่ใช่แฟนเพลงทั้งหมดไง หมายถึงว่าเขาจะเป็นแค่โซนเพราะว่ามันเป็นแค่สตด
เออเออมันเป็นมันเป็นแค่บางบางจุด
สตด
สต
stage สี่
ใจเย็นใจเย็นวันนี้คุณพอจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ
มาตื่นเต้นขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยนะ
นะ เป็นสตูดพิเศษสตอดไปหมดแล้ว
นะ
ดีนะลงสตูดนะ
นะ ลงไปลงอย่างอื่นนะ ก็ ก็ยังคือมานั่งคิดว่าแล้วถ้าในอนาคตอ่ะ
อ่า
คนที่ไปฟังคอนเสิร์ตทั้งหมดตอนเนี้ย ใน ใน ในสนามเนี่ยมี หกหมื่น
เออ
คน
มีจักรยานทุกคน
ตามที่พี่คริสว่าเนี่ย
เออ
ไม่ต้องมีจักรยานทุกคนแต่ทุกคนเต้นอ่ะแต่ว่าพื้นเนี่ย
อ๋อ มันรับมันรับตัวนี้ได้
แพลตฟอร์มมารับ ได้เนี่ย ในอนาคตเนี่ย ก็คือไฟทั้งหมดเนี่ย
เออเออเออ
แทบไม่ต้อง แต่ในความเป็นจริงดิฉันว่ามันทำไม่ได้หรอก
น่าสนใจ
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการเก็บไฟ มีเรื่องของระบบ
แต่นี้ผมมองผมผมผมมองในมุมอ่าถ้าเกิดสมมุติว่า
อะไรน่ะ
provider หรือคนที่ทำตัวอาคารเองอ่ะ
เวนโนเออเตรียมไว้ เออ
เออเซตไว้เลยตั้งแต่แรกอ่ะ
หรือว่ามีโซลาร์เซลล์เตรียมไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะ
ใช่
เจ๋งมากเลย
แล้วก็แบบเต้นกันใหญ่เลยนะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้พอดีว่าดิฉันไม่ได้ยืนอยู่แถวนี้ก็จะไม่เห็นว่า คือมันเป็นกล้องอะถ่ายให้เห็นเท่านั้นเอง
อ่าอ่าอ่าแต่มันไม่ได้ไม่ได้คือมันจะมีโซนของเขาแค่นั้นเองใช่ไหม
นะตอน ใช่เขาเป็นเขาเขากักโซนเอาไว้แล้วก็เหมือนกับขออาสาสมัครซึ่งก็ไม่รู้ขอกันทางไหนเพราะว่าอยากไปจะไปปั่นก็ไปปั่นไม่ได้
อืมอืม อยากจะไปทำเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าไปไม่ได้
<laughs> ใช่ นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงแล้วก็โจษจันมากก็คือตัว wristband คือในคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนกับสร้อยกำไลข้อมือที่ให้ใส่เพื่อที่จะให้เล่น เล่นสี
อ่า
คือมันเป็นตอนนี้ไอ้เทคโนโลยี wristband เนี่ย แอล อี ดี wristband เนี่ยเขาใช้ในหลายคอนเสิร์ตมากไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Taylor Swift หรือดิฉันว่าคอนเสิร์ตเกาหลีหรืออะไรก็ต้องมีคือมันจะถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์คือตัวตัว
อืม
ข้อมือมันเฉยๆเนี่ยมันมันไม่มีมันไม่มีแสงแต่พอคุณเข้าไปอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมเขาจะบังคับแสงจาก โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเอากลับไปบ้านอ่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้บางคนก็อยากจะเก็บไว้เป็นของที่ระลึก
หมายถึงว่ามันมันมันสว่างมืดได้ด้วยโปรแกรมเงี้ยเหรอ
ด้วยโปรแกรมที่อยู่ในคอนเสิร์ต
โอ้โห
เพราะฉะนั้นแต่สมัยก่อนคุณตาเวลาคุณตาไปคอนเสิร์ตมันจะมีบองไฟ
บอง
ไฟ สีสีอะ
อ่าไอไอตัวไอตัว
ที่ ไม้อะเขาเรียกอะไรแท่งแท่งสี
อ่าแท่งแท่งฟุเขาเรียกอะไรวะ
แท่งสี
<chuckles> แท่งที่มันต้องหักก่อนแล้วมันจะสว่างใช่ไหม
ไม่ต้องหักก็ได้สมัยก่อนก็คือถ้าถ้าถึงเวลาถึงเวลาเหมือนกับว่า
อ๋อเหรอ
ถ้าเราไปขายในคอนเสิร์ตอ่ะมันก็จะสว่าง
อ๋อ
แต่พอถึงเวลามันจะดับเพราะว่าปฏิกิริยามันหมด
อ่าอ่าอ่าต้องเขย่าก่อนหนาวเนี่ยต้องเขย่าเขย่าแล้วก็จะสว่างขึ้นมา
เอากลับบ้านก็คือแท่ง อะไรแบบนั้นแหละก็คือ มันจะเอาไปใช้ในคอนเสิร์ตเพื่อแบบ
แท่งฟอสฟอรัส
เอออะไรแบบนั้นโพแทสเซียมใช่ไหม
เออเออ ไม่รู้
<laughs> ทีเนี้ยไอตัวเนี้ยน่ะมันก็คือเป็นขยะไง
ครับ
ถ้าเกิดทิ้งหมดละทิ้งแต่อันเนี้ย
อ๋อ
wristband อันเนี้ยก็คือเขาให้
ก็คือใช้ต่อได้
ใช้เสร็จแล้วให้คืน
อ๋อเหรอ
เอาเอากลับไปก็ไม่มีประโยชน์
เอาของฝากไง
แล้วไอ้ตัว wristband เนี่ยแต่มันเอาไปของฝากเนี่ยคือมันก็เป็นเหมือนกำไล Star Wars อันนึงที่แบบมันไม่มีไฟ
อ่า
แล้วมันก็ใส่ไปในชีวิตประจำวันไม่ได้เพราะมันจะอันใหญ่ นะทีเนี้ย ไอ้ตัว wristband เองเนี่ยก็ทำจากถ้าจำไม่ผิดทำจาก วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นพืชหรืออะไรอย่างเงี้ยคือย่อยสลายได้แต่ตัว
อืม
wristband เนี่ยก็คืออยากจะถูกเอากลับมาใช้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ไปเนี่ยจะมีสถิติการคืนแล้วไม่ต้องถามว่าสถิติการคืนประเทศไทยเท่าไหร่
ไม่มีอ่ะ <chuckles> มั่นใจ
เขาไปโตเกียวมาเขาไปโตเกียวมา
มั่นใจ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
เขาไปเนี่ยแถว ถ้าจำไม่ผิด เอ่อสิงคโปร์เนี่ยก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า คนไทย
คนไทยเนี่ยล่าสุดที่รู้เนี่ย
สถิติ ดีที่สุดในโลก
คือดิฉันไปวันเสาร์
อ่า
คอนเสิร์ตเขามีสองวันเสาร์กับอาทิตย์วันเสาร์ในสถิติออกมาคือ
อืม
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็ยังเยอะกว่าที่คิดนะเยอะกว่าที่คิดนะ
อายเขาไหมนะ ไม่ได้มัน
ผมยังคิดว่าประมาณสักสี่สิบห้า
แล้วคนก็เที่ยวไปไปเคลมบอกว่าเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยได้ไปดูคอนเสิร์ตหรอกคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นของจีนกับอินเดียเพราะเยอะมาก
ไม่หรอกไม่หรอก ก็แค่อยากได้กลับบ้าน
ก็คือไปโทษคนจีนอีก
<chuckles> อ๋ออ้างอ้างว่าคนจีนเอากลับบ้าน <chuckles>
จริง อ่ะเออ เนี่ยดิฉันแบบโมโหมากเลยแบบ
จริงๆผมผมไม่ได้เป็นห่วง wristband ผมเป็นห่วงจักรยานมากกว่า
<laughs> มันจะมีคนขโมย อออันนี้ดี
ว่ามันจะได้กลับไหม <laughs>
เออเอออันนี้ประเด็นนี้ชอบนะก็บอกว่าเนี่ยก็คือมันก็เลยทำให้ทัวร์คอนเสิร์ตของ Coldplay ที่ใช้ wristband แบบ
อา
คืนได้เนี่ย มันก็เลย
ก็ต้องไปหาเพิ่ม <chuckles> ก็ต้องสั่งเพิ่ม
ก็บอกว่ามันทำให้มันไปมันไปลดภาระการผลิตสร้อยไอสายรัดข้อมือได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อแต่จริง
เพราะว่าใช้นโยบายนี้
ๆ สายรัดข้อมืออย่างที่อย่างที่คุณพลอยบอกว่า
แล้วก่อนจะเล่น เออ
มันมีหน้าที่แค่เอาเข้า เข้า
อยู่ในการใช่
ใช่ไหม เข้าคอนเสิร์ต
ใช่
เป็นเหมือนตั๋วที่ติดตัวอยู่
ไม่ใช่อ่าเขาไม่ไม่ใช่ตัวตัวก็คือตั๋วแต่หมายถึงว่าเป็นอุปกรณ์ที่
ฟีลนั้นไหม? เล่นกับเวที
ที่เล่น ไม่ได้เล่นด้วยเวทีเล่น
อ๋อ คือคุณเป็นส่วนหนึ่งของโชว์
ใช่อ่ะพูดอย่างนี้ถูกเพราะว่าเราไม่สามารถบังคับไฟอะไรได้เลยเราแค่มีหน้าที่
เออใช่ไหมๆ อา มันจะสว่างก็ต่อเมื่อที่เขาบังคับให้มันสว่าง
ชูมือ ถูกสมมติเพลง Yellow ขึ้นแน่นอนสีต้องเป็น
อา
Yellow
อ๋อ
หรือเพลง Clock ขึ้นสีเป็นสีเขียวข้อมือจะเป็นสีเขียว
โอ้ๆ
แล้วก็จะเป็นมันเป็นการแปลอักษรนะถ้าคุณตาเห็นใน
ๆ ๆ เฮ้ย แต่มันเจ๋งในแง่ที่แบบว่า คุณไม่ต้องเอามือถือขึ้นมาทำอะไรกับจอเลย ไม่ต้องทำอะไรกับเวทีเลยใช่ไหม
ไม่ต้อง
คือแสงมันอยู่ที่แขนอยู่แล้วอะ
ใช่ อย่างเนี้ยนะถ้าเห็นนะก็คือก็จะมีมันจะมีเพลงนึงที่เขาพูดเรื่องของการส่งมอบ
อาๆ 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 โอ้โฮแล้วมัน แล้วมันเลือกพื้นที่ให้ด้วย
อ่ะเพราะว่ามันเหมือนอย่างที่บอกไง
อาอันนี้โทษโทษทีคุณผู้ฟัง อันนี้ พ พยายามจะเล่าให้ฟังว่าใน
เออ
stage อะครับ ใน ในพื้นที่คนดูอะ
อ่าตรง
มันจะมีแสงที่คุณพลอยบอกว่าขึ้นตาม ตาม wristband เนี่ยเนาะ
ใช่
แล้วเขาสามารถจะเหมือนกับ
แปลอักษรอ่ะเออ
โฟกัส เออ สร้าง แอล อี ดี ที่เป็นข้อ่ความขึ้นมาจากข้อมือเราได้อะ
ใช ถูกต้องนั่นแหละ
จากกลุ่มคนที่ยืนอยู่เยอะ ๆ อะ
จากกลุ่มผู้ฟัง
เออ มันเจ๋งมากเลยอะ
อันนี้แหละแต่ตอนนี้ทุกคอนเสิร์ตเป็นแบบนี้
อืม ขนลุกเลยเนี่ย
คอนเสิร์ต Taylor Swift หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ก็ใช้เทคโนโลยีนี้แล้วมันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำคอนเสิร์ตแบบแบบที่เขาเรียกอะไรเป็นโลกของอนาคตอ่ะ
เหรอๆ อา เออ ๆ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 มันมัน
มันน่าจะ
มันแทบจะไม่ต้องมีจอแล้วอะ
ไม่มีแล้ว
ทุกคนเป็นจอภาพ
ใช่
เออ สุดยอดมาก
อีกหน่อยอาจจะไปถึงขั้นว่า access เข้าไปในมือถือก็ได้นะไม่ต้องมี
อื
wristband อีกต่อไปแล้วก็ใช้มือถือของเราเนี่ยเป็น
ม ๆ ๆ ๆ
device นึกออกไหมขอเวลาอีกสักห้าวันได้ไหมคะหมดเวลาแล้วยังพูดไปไม่ถึง
<chuckles>
ยังพูดไปไม่ถึง
มีไฮไลต์ไหมอะ มีไฮไลต์ตรงไหนไหมที่อยากจะเล่านิดหนึ่ง?
มีไฮไลท์ก็คือเงินส่วนหนึ่งเอาไปช่วย foundation ต่างๆที่เกี่ยวกับการ
อ๋อจากการที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่หรือว่า merchandise ที่คุณตะซื้อสินค้าทั้งหลายที่ซื้อดิฉันก็โดนสอยมาไปกันสามคนซื้อเสื้อยืดหมดไปเป็นหมื่นกว่าบาท
อา อื
<laughs> คือแบบ
ม
เงินที่ได้จากการค้า
ค่าค่าคอนเสิร์ตก็ประมาณหนึ่ง
อ่าก็ค่า merchandise ก็ประมาณหนึ่งนะหรือหลงหูก็แล้วลืมหูลืมตาไม่ขึ้น
<chuckles> เออ
แล้วแล้วก็หน่วยงานที่เขาไปช่วยเนี่ยมีหน่วยงานหนึ่งที่เราเคยนำเสนอไปแล้วก็คือ The Ocean Clean Up
อ๋อ
ของน้องโบยันสลัดจำได้ไหม
ครับ ๆที่ไปเก็บขยะกลางทะเล
อ่าที่ไปเก็บขยะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเงินส่วนหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าสู่มูลนิธิต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันมีเยอะมาก
กลับบ้านมากลัวโบยันไม่ทำงาน ก็เลยเอาขยะเทน้ำเลย
อ่า เขามีอีกจริงๆแล้วเขามีอีกหลายหลายหลายหน่วยงาน
หลายหน่วยงาน
หลายองค์กรที่เขาเข้าไปสนับสนุนเพราะว่า
อ่า จากรายชื่อที่คุณพลอยเปิดให้ดูนี่พรืดเลยครับ แต่ว่าคงพูดไม่หมด
พูดไม่หมดแน่นะ
เวลามันไม่ทันละ
อันนี้ อันนี้ถ้าใครสนใจลองไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้แม้กระทั่งว่าอาหารที่กินเนี่ย backstage เนี่ยก็กินเป็นมังสวิรัติและลดการสร้างขยะ
อื ม แต่นี่อันนี้คงเป็น
คือทั้งกระบวนการอ่ะ
คงเป็นเรื่องของตัวบุคคลด้วย เอาละงี้แล้วกันเนาะ
อ่า ใช่ แล้วก็ใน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 คอนเสิร์ตเนี่ยเขาไม่ให้พกน้ำเข้าไป
อืม
แล้วก็เขาพยายามรณรงค์ว่าไม่ให้ซื้อขวดน้ำที่เป็นเพชรขวดน้ำพลาสติก
อืม ขวดเพชรขวดพลาสติกอะ
อ่า แต่ให้เอากระบอกน้ำเนี่ยเข้าไปเพื่อไปกดน้ำในคอนเสิร์ตแต่อันนี้อันนี้ติงติเลยว่าใน
พี อี ที โอ้โห
venue เนี่ยในสนามราชมังคลาเนี่ยยังมีจุดกดน้ำไม่เพียงพอ ดิฉันเตรียมขวดน้ำไปแล้วนะ
อืม
ไม่มีนะไม่มีจุดกดน้ำให้ให้กดหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน
อ่า
นะ แล้วก็ร้องคอนเสิร์ตสองชั่วโมงกว่า ด้วยอาการคอแห้ง ยังมีอีกจริงๆมีอีกหลายเรื่องนะที่พูดนะแต่ว่าขอไปละนะก็มีความสุขกับการดูคอนเสิร์ตยังจะมีอีกหลายประเด็น
มาต้อง ต้องไปแล้ว ยี่สิบสองแล้ว อืม
แต่ว่าหวังว่าในอนาคตเราจะอาจจะเห็นอีเวนท์ที่มัน green green มากขึ้น
อ่า
เป็นแนวทาง คอนเสิร์ตระดับโลกเขายังทำได้ เพราะฉะนั้นเวนคอนเสิร์ต
บ้านเรา
อีเวนต์เล็กๆเนี่ยเขาควรต้องเริ่มได้แล้ว
ครับ
เล็กๆน้อยๆเราเริ่มกันไปอ่ะลาไปแล้วค่ะ
น่าสนใจน่าสนใจ โตเด
เดี๋ยวเราแพ้
พอละ
เดี๋ยวให้พี่ธเนศช่วยเปิดนะป้าสวัสดีค่ะ
เลยแล้ว โอ้ย ลงไม่ได้เลย
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.